เงินเดือนออกแล้วค่ะ
เงินเดือนครีเอเตอร์ออกจ้า
เงินเดือนครีเอเตอร์ออกค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> ขอบคุณทุกยอดกดไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม
มา
เงินเดือนออกแล้ว
กินกาแฟวันหนึ่งหันหนึ่ง
ซื้อแนวมาสู่กันกินจ้า เงินเดือนเดือนแรกของครีเอเตอร์ โอ้ กับข้าวหลายอย่างจ้า เงินเดือนเดือนแรกของครีเอเตอร์
อัดไม่เห็นหยัง
มีสุอย่าง ลาบ ต้ม ตำบักหุ่ง ลาบสุก ผัดหมี่ นี่เงินเดือนเดือนแรกของครีเอเตอร์ ออกแล้วก็ซื้อแนวมาสู่กันกินกันตัวบาทที่เนี่ย
เดือนหน้าก็มันๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดือนหน้าจัดไป
มากินนำกัน เอามากิน มากิน เอาคนมื้อนี้คนคือหน่อยแต่สลับกันกิน แบ่งกันอยู่หน้าร้านนำ แบ่งกันมากินนำ
ตำบักหุ่งจ้า
นั่นก็ครีเอเตอร์เด้อค่ะ จ้า ครีเอเตอร์ด้วยกันทั้งหมด
มาคุยแล้วจ้า ลาบ
มาคุยลาบ
จ้า ผัดหมี่กับมีจ้า มีหน้า มีลาบสุกจ้า
พรสวรรค์บอกกินอย่างเดียว มีหน้าที่กินอย่างเดียว
จ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า
ข้าวเหนียวก็ห่อมา
มาเด้อจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กับข้าวหลายค่ะ เพิ่นเลี้ยงจ้า เงินเดือนเพิ่นออก
เงินเดือนครีเอเตอร์ออกเดือนแรกค่ะ
ครีเอเตอร์ออกเดือนแรกจ้า ดีใจนำเพิ่นจ้า ขอให้ได้ผ่านเด้อจ้า
ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เออ เอาจ้ำบัดนี้นี่จ้ำกุ้ย เอาซ้อนตักเอาบัดนี้นี่ เอาจังได๋สิกินเหลือหลายปะเนี่ย